บทที่ หกสิบ กลางคืนจางหายไปและม่านถูกเปิดออกอย่างช้าๆ เป็นเช้าที่สวยงามและเต็มไปด้วยสีสันอีกวันหนึ่ง สิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่ต้องฟื้น ลมชื้นพัดไปทางเหนือทั้งหมดนำความสดชื่นมาสู่โลก ฉันหวังว่าฉางอันจะอยู่ในดวงอาทิตย์และ ดับเบิลยู จะอยู่ในก้อนเมฆ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม วันนี้ เมืองหลวงโบราณของฉางอานไม่มีบรรยากาศที่ทันสมัย น่าเบื่อและน่าเบื่ออีกต่อไปด้วยโคมไฟสีแดงที่แขวนอยู่ทั่ว เต็มไปด้วยฉากรื่นเริงของการมาถึงของเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ และเสียงประทัดสามารถได้ยินได้ทุกที่ เขย่าอาคารสูงหลายหลัง ตั้งแต่ ห้าโมงเช้า ประตูโบราณทั้งสี่ประตูรถยนต์หรูหราที่เข้ามาทีละคันราวกับมังกรขนาดยักษ์ทั่วอาณาจักรฉางอันไม่เคยหยุดนิ่ง พ่อค้าแม่ค้าพ่อค้าผลไม้จำนวนนับไม่ถ้วนหยุดธุรกิจเป็นครั้งคราวและระวัง บรรดาคนงานปกขาวชนชั้นสูงและหัวหน้าองค์กรที่อยู่ในอาคารสูงหลายสิบเมตรและนั่งในสำนักงานที่สะดวกสบายและสะดวกสบายก็อยากรู้อยากเห็นเช่นกัน ยืนอยู่ริมหน้าต่างมองลงมาอยู่ไม่ไกลใต้ถนน มากเกินไป มีจำนวนเกือบเกินกว่าจะนับได้ ตราบใดที่คุณสามารถเรียกรถหรูที่มีชื่อเสียงระดับโลกได้ คุณก็จะเห็นมันทั้งหมด ในเมืองฉางอานประชาชนจำนวนนับไม่ถ้วนต่างแย่งกันถ่ายรูป โพสต์กลุ่มเพื่อนเวยป๋อและอวดสิ่งที่พวกเขาเห็นในวันนี้ ดัชนีการค้นหาที่ร้อนแรงขึ้นสู่อันดับหนึ่งในทันที อย่างไรก็ตาม มีคนรู้ทัน ข้อความที่พวกเขาส่งไม่ว่าจะส่งผ่านช่องทางใด ล้วนถูกกลบไปอย่างลึกลับและการค้นหาที่ร้อนแรงก็ลดลงอย่างรวดเร็วและหายไป ในเมืองฉางอาน ผู้บริหารระดับสูงรู้เรื่องนี้อย่างรวดเร็ว และดูเหมือนว่าถนนเกือบจะขวาง ใครอนุญาตให้คุณนำรถหรูเหล่านี้เข้ามาในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต ระดับสูงนี้เรียกดูอย่างแน่นหนา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ จับท้องของเขาฮูโอเดินกลับไปกลับมาหยิบโทรศัพท์พื้นฐานภายในขึ้นมาบนโต๊ะแล้วโทรออก หลังจากเชื่อมต่อเขาก็ดุโดยตรง อยากทำไหม ไม่รู้สิมันจะทำให้ถนนแออัดเป็นบริเวณกว้างหรือเปล่า มันเป็นเพียงช่วงเวลาต่อไป อีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์ประโยคที่อ่อนแอก็ส่งมา โดยทันที ชายอาวุโสที่หวาดกลัวที่มีเหงื่อตกบนใบหน้า วางสายตรงจุดนั้นและอยู่ที่นั่นเป็นเวลานานก่อนจะโทรกลับ รั้งตัวเองว่าเคลียร์ถนนให้เร็วที่สุดแล้ววางสาย เขาไม่เคยคิดเกี่ยวกับมัน ปรากฏในเมืองฉางอานบนถนนสายหลักต่างๆ บรรดาผู้ที่มาทีหลังกับสถานะรถหรูอีกคัน ที่ต่ำที่สุดและต่ำที่สุดในหมู่พวกเขา ได้มาถึงระดับของตระกูลขุนนางยักษ์แล้ว พระเจ้า วันนี้ที่ฉางอันนี่คืองานใหญ่ที่กำลังจะออก เมื่อเขายืนอยู่ที่นั่นและกลืนอย่างแรง เขาหยิบโทรศัพท์มือถือส่วนตัวออกมาแล้วกดหมายเลขอื่น โดยทันที เมื่อเขาพูดจบเสียงเก่าก็เข้ามาที่นั่นถอนหายใจและพูดช้าๆว่า คุณไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องนี้ ปล่อยให้พวกเขาเป็นปกติเพียงแค่รักษาถนนให้ปราศจากสิ่งกีดขวาง ฟื้นฟูความสงบเรียบร้อยโดยเร็วที่สุด และอย่ารบกวนคนเหล่านี้ เพราะว่าทุกวันนี้ไม่เพียงแต่เศรษฐีเท่านั้นแต่ราชวงศ์เมืองหลวงทางตอนเหนือทั้งหมดมารวมตัวกันที่เมืองฉาง ปัง ราชวงศ์อิมพีเรียลเมืองหลวงทางตอนเหนือทั้งหมด ประโยคนี้ทำให้ผู้บริหารระดับสูงหน้าซีดด้วยความตกใจในทันที แทบจะจับโทรศัพท์ไว้ไม่แน่น จากนั้นเขาก็ตระหนัก นี่อยู่ไกลเกินขอบเขตของเขาซึ่งเป็นระดับสูงของเมืองฉางอาน ซึ่งสามารถจำกัดได้ ลมและฝนไม่มีความสงบ วีรบุรุษของโลกมารวมตัวกันที่เมืองฉางอาน เมืองฉางอานเกิดอะไรขึ้น เขาไม่กล้าคิดเรื่องนี้จึงรีบขอให้ชาวรากหญ้าและผู้จัดงานไปบำรุงรักษาถนนจนกว่าจะขับรถตามปกติ ที่ประทับของราชวงศ์ยี่ปอณเวลานี้ ฝูงชนมากมายงานเลี้ยงวันเกิดนับพันโต๊ะเต็มไปด้วยเด็กที่ร่ำรวยจากเมืองต่างๆทางตอนเหนือ มีผู้คนนับหมื่นนับหมื่นล้วนมีอุปนิสัยไม่ธรรมดามีสง่าผ่าเผยผู้เฒ่าผู้ควบคุมอำนาจของครอบครัวสงบและมั่นคงนั่งคนละที่นั่งคนเดียวมีหนุ่มครอบงำและกระฉับกระเฉงลูกหลานมาพร้อมกับนั่งข้างลานด้านในของคฤหาสน์งานเลี้ยงที่ล้อมรอบด้วยโต๊ะร้อยโต๊ะด้วยผ้าสีแดงก็เต็มไปด้วยกลุ่มราชวงศ์เจ็ดดาวซึ่งดูแลเมืองหลวงโบราณของเมืองจากทั่วทุกแห่งและรู้สึกภาคภูมิใจกับผู้ชม ข้างหน้านั้นในล็อบบี้นั่นคืองานเลี้ยงทรงกลมขนาดใหญ่ที่จุคนได้หลายร้อยคนมีเพียงราชวงศ์เก้าดาวเท่านั้นที่มีสิทธิ์นั่ง ในตำแหน่งนั้นคนที่นั่งไม่ใช่เจ้าของงานเลี้ยงวันเกิดของวันนี้ เย่เหอตูหัวหน้าผู้เฒ่าราชวงศ์แต่เขายังคงสงบและนั่งในท่าด้านข้างในรูปแบบวันนี้ในดินแดนทางตอนเหนือเหล่าผู้อาวุโสของราชวงศ์เก้าดาวล้วนอยู่ที่นั่นและห้าสภาพอากาศที่สูงที่สุดคืออสูรเฒ่า เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เขาสามารถนั่งบนโต๊ะนี้ได้ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนในอนาคตนี่จะเป็นแหล่งข้อมูลการสนทนาสำหรับเขาเพื่อแสดงสถานะที่โดดเด่นของเขาไม่มีใครไม่อิจฉาเขา เพราะในเวลานี้นั่งตัวตรงข้างๆพระองค์โดยไม่สนใจราชวงศ์เมืองหลวงหลายแห่งเหนือกว่าราชวงศ์เก้าดาวทั้งหมด อย่างแน่นอนวันนี้พารากอนถูกเลือกใหม่นอกจากนี้ยังจะเป็นบรรพบุรุษเก่าเก้เซนไลที่จะมองข้ามโลกทั้งใบในอนาคตและดูแลดินแดนทางเหนือดินแดนสูงสุดเก้เซนไลหลังจากฟื้นคืนความอ่อนเยาว์ทันใดนั้นก็แสดงให้เห็นลักษณะที่ครอบงำและหยิ่งผยองเมื่อตอนที่เขายังเด็ก ลักษณะใบหน้าที่สมบูรณ์แบบเหมือนกับที่แกะสลักอย่างประณีตดูเย็นชาและหล่อเหลาอย่างยิ่งแต่พวกมันยังมีความรู้สึกครอบงำไปทั่วร่างกายราวกับว่าพวกเขาสามารถถือทุกสิ่งในโลกได้ตามต้องการ แม้กระทั่งตอนนี้บรรพบุรุษเก่าแก่ของราชวงศ์เก้าดาวระดับเก้าดาวนั่งอยู่ที่โต๊ะนี้ห้าคนนั้นคืออสูรเก่าในยุคเดียวกับเคอเจิ้นลี่ เขายังคงมีใบหน้าที่ตรงไปตรงมาและไม่มีสัญญาณขององค์การดูหมิ่น เพราะพารากอนคำสี่คำนี้ช่างน่ากลัวเหลือเกินโลกนี้ไม่มีศัตรูจริงๆ แต่ครั้งนี้แม้ว่าจะมีคนเป็นหมื่นก็ตามแม้ว่าภาคเหนือจะมีราคาแพงที่จะอยู่ที่นั่นแต่ก็ไม่มีใครพูดและมีความเงียบ มีหญิงสาวสวยวัยกลางคนเพียงคนเดียวที่สวมชุดไทยชีเต๋าผมของเธอยุ่งเหยิงใบหน้าของเธอเจ็บปวดและเธอก็ทรุดตัวลงอย่างอ่อนในล็อบบี้แต่เธอก็ยังโกรธอยู่เรียกชื่อบุคคลโดยตรง เคอเจิ้นลี่รับเพื่อชีวิตของคุณหญิงสาวสวยวัยกลางคนในชุดลัทธิเต๋าแม้ว่าเธอจะกังวลมากแต่ก็กำหน้าอกไว้ใบหน้าของเขาซีดและเขาอาเจียนเป็นเลือด อย่างไรก็ตามสีของความโกรธและความเกลียดชังในดวงตาของเธอและความรู้สึกแก้แค้นในหัวใจของเธอไม่เคยลดลงเลยเธอตะโกนด้วยความโกรธเคอเจิ้นลี่เจ้าจ่ายค่าด้วยนิกายเทอปอชีวิตคนมากกว่าห้าร้อยคนจะมาหญิงวัยกลางคนที่สวยแต่เดิมก็เช่นกันท็อปเซ็กตั้งแต่การสิ้นพระชนของเทพธิดาพารากอนหนึ่งในบรรพบุรุษเก่าแก่ที่เก่าแก่ที่สุดการเพาะปลูกฐานสามารถเข้าถึงสภาพอากาศได้โดยตรงและได้เดินทางไปข้างนอกโดยหวังว่าจะพบโอกาสในการค้นพบใหม่ ฉันไม่เคยคิดเกี่ยวกับมันเมื่อเธอกลับมายังดินแดนทางเหนือเธอได้ยินว่าทุกคนในท็อปเซ็กถูกเก้เซนไลฆ่าและไม่อยู่มรดกอันทรงเกียรติสามร้อยปีของนิกายโบราณตอนนี้เหลือเธอเพียงคนเดียวและความเศร้าโศกของเธอก็มากเกินกว่าจะอกหักแม้ว่าเธอจะรู้ว่าเธอตายแล้วเธอก็จะหาทางแก้แค้นจากอีกฝ่ายแน่นอนในการตอบเธอมันเป็นประโยคที่ไม่เป็นทางการมันเป็นเพราะว่าคุณเป็นท็อปเซ็กเกินกว่าจะมีความสัมพันธ์กับชูลิงเซียวคนนั้นเชนดาโอจิกล้าคุกเข่ากับเด็กคนนั้นนี่เป็นอาชญากรรมร้ายแรงอีกนิดเดียวเองเมื่อได้ยินคำพูดของเก้เซนไลหญิงสาวสวยวัยกลางคนก็ดูเหมือนจะถูกฟ้าผ่าที่น่าตกใจ ปังจู่ๆใจฉันก็ว่างเปล่าแม้ว่าฉันได้ยินมาว่าเก้เซนไลอยู่บนสุดของพารากอนเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้คนทั้งภาคเหนือตกตะลึงก็ไม่แสดงอาการตื่นตระหนกบนใบหน้าของเธอมากนัก แต่เมื่อฉันได้ยินชูลิงเซียวสามคำนี้ฉันนึกถึงเชนดาโอจิลูกศิษย์ของเขาและแม้แต่คุกเข่าลงกับเขา ในชั่วพริบตา เธอนึกถึงฉากอันน่าสยดสยองบนยอดเขาไทเมื่อ แปดสิบ ปีที่แล้วและทันใดนั้นดวงตาคู่หนึ่งก็ปรากฏขึ้นและใบหน้าของเธอก็แสดงความน่ากลัวอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เก้เซนไลชูลิงเซียวกล่าวว่า ไม่ จะไม่ใช่คนนั้น บทที่ หกสิบเอ็ด คนนั้นแน่ๆ แน่นอนเมื่อ แปดสิบ ปีที่แล้วบนยอดเขาไทชายผู้น่ากลัวคนนั้น ณ ตอนนี้ เชนคิงชุยยิ้มและมองไปที่เก้เซนไลซึ่งนั่งอยู่ที่นั่นวางตัวห่างเหินและห่างไกลโดยไม่สนใจทุกสิ่งทุกอย่างเธอหัวเราะดังมาก ห้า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 คฤหาสน์ราชวงศ์เย่ทั้งหมดขึ้นและลงผู้เฒ่ายักษ์ทั้งหมดในปัจจุบัน ปรมาจารย์ผู้เฒ่าแห่งเมืองหลวงของราชวงศ์อิมพีเรียล ระดับอาวุโสของราชวงศ์จิ๋วซิงทั้งหมดที่ฉันได้ยินเธอหัวเราะด้วยการเสียดสีที่รุนแรงมาก ช่วงเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นยักษ์วางตัวหรือราชวงศ์เซเว่นสตาร์รอยัลที่ดูแลเมืองหลวงโบราณก็ยังเป็นผู้เฒ่าผู้เฒ่าเย่ตูแห่งเอสตาร์รอยัล แคลน พวกเขาเลิกคิ้วขึ้นและตกตะลึงโดยไม่ตั้งใจ ทูท็อปเซ็กบรรพบุรุษเก่าที่มาล้างแค้นอากาศเป็นโอมอนสเตอร์บ้าไปแล้วเหรอ เธอหัวเราะเหรอ ฉันจะตายเร็วๆนี้ยังหัวเราะ คุณยังคงหัวเราะเยาะเย้ยถักถาง เสียงหัวเราะเยาะเย้ยถักถางและเหยียดหยามยังคงดำเนินต่อไป กระจายไปทั่วงานเลี้ยงวันเกิด ห้าคนรวมถึงเซี่ยวยานเฟงและคินเซียนเตาบรรพบุรุษเก่าในสภาพแวดล้อมสภาพอากาศของราชวงศ์เก้าดาวก็ขมวดคิ้วเช่นกัน ลิงเอเกรองซึ่งมาจากตระกูลสุดยอดเจียงนานลิงแฟมิลี่นั่งถัดจากเก้เซนไลมีอารมณ์ที่สง่างามและผิวพรรณที่เย็นชา เมื่อมองดูการล้มลงบนพื้นใบหน้าของเชนคิงชุยก็ซีดเลือดไหลออกมาทุกคนต่างก็มีชีวิตที่ห้อยอยู่บนเส้นด้าย แต่ก็ยังหัวเราะเยาะเย้ยในเสียงหัวเราะของเขา เธออดไม่ได้ที่จะเลิกคิ้วรู้สึกสับสนในใจมากเธอยังคงหัวเราะเมื่อจะตาย ผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศสมควรตาย เก้เซนไลที่น่ารำคาญมากไม่กลัวว่าท้ายที่สุดแล้วแม้แต่ทั้งร่างก็จะไม่รอด ดวงตาของเก้เซนไลเย็นชาและหยิ่งผยองเขาไม่ได้มองไปที่เฉินชิงสุยเขาดื่มไวน์หนึ่งแก้วต่อหน้าเขาด้วยทัศนคติที่ดีในการควบคุมทุกอย่างเปิดปากและพูดว่า คุณหัวเราะอะไร เสียงหัวเราะของเชนคิงชุยทำให้เขานึกถึงเชนดาโอจิซึ่งถูกตัดศีรษะโดยเขาและกลายเป็นศพ หน้าตาก่อนตาย มันเหมือนกันทุกประการ หลังจากที่เขาพูดถึงชื่อชูลิงเซียวเขาก็หัวเราะและเสียงหัวเราะก็ยังน่าขัน ดูเหมือนเขาจะเยาะเย้ยเขาเก้เซนไลเป็นคนโง่เขลาเพียงใด เป็นไปได้ไหมว่าเก้เซนไลฉันจะถูกหลอกโดยกลอุบายไร้ค่าของคุณ ชูหลิงเซียวมันคืออะไร ตอนนี้ฉันเก้เซนไลอยู่ในอันดับต้นๆขององค์การจัดอันดับพารากอนอย่างภาคภูมิใจในภาคเหนือเหนือกว่าซูเปอร์อินฟลูเอนซ์ทั้งหมดและสามารถครองตระกูลเจียงนันซึ่งเป็นรุ่นน้องรุ่นเยาว์และคู่ควรกับฉันเซนไลค่อนข้างกลัว เขาได้ถามหลิงเสวี่ยอหลงเจ้าหญิงน้อยตระกูลหลิงจากตระกูลเจียงหนานแล้วประมาณหนึ่งหรือสองคน ในโลกอันกว้างใหญ่ฉันได้ค้นหาภูเขาและแม่น้ำหลายพันแห่งในป่าโบราณและไม่มีกลุ่มใหญ่ที่มีเทพพารากอนซึ่งมีชื่อว่าชู จากนั้นชูหลิงเซียวก็ถูกตัดออกผู้ซึ่งไม่มีตัวตนที่น่าตกใจเลย ในรายการเทพไม่มีชื่อสำหรับรุ่นน้องเช่นนี้เขาไม่สามารถทำให้สวรรค์และโลกพลิกคว่ำในมือของเก้เซนไลได้หรือไม่ เค เคอเจิ้นลี่ฉันจะอยู่บนถนนเยลโล่สปริงรอคุณอยู่ เฉินชิงสุยยังคงเยาะเย้ยแม้ว่าใบหน้าของเธอจะเจ็บปวดเธอไอและอาเจียนเป็นเลือดแต่ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความคับข้องใจที่กำลังจะตอบแทนเขาดูโล่งใจ ทันทีที่คนผู้นั้นมาถึงจงรอความตายเจ้า เจ้าจะอยู่ได้ไม่นานข้าเป็นนิกายอันดับสูงสุดสำหรับชีวิตของผู้คนห้าร้อยคนและในไม่ช้าเจ้าก็จะสามารถใช้ชีวิตของคุณเพื่อตอบแทน คนนั้น ใคร ลิงเอเกรองขมวดคิ้วเป็นไปได้ไหมที่ท็อปเซ็กและพารากอนเทพที่มีชีวิตกำลังมา ทุกคนที่อยู่ด้วยอดไม่ได้ที่จะเงี่ยหูฟังเชนคิงชุยพูดถึงใคร ใครจะกล้ามาตายอีกละณขณะนี้ เก้เซนไลค่อยๆลุกขึ้นยกมันขึ้นด้วยการเตะและไม่ถือว่าสัตว์ประหลาดแก่ของเชนคิงชุยเป็นคน คำพูดของคุณทำให้ผมนึกถึง ภายใต้สายตาของทุกคนมันสบายและเป็นธรรมชาติเหมือนกับการเตะสัตว์ การเตะคู่ต่อสู้ไปที่มุมในล็อบบี้ การเตะครั้งนี้จะล้มล้างฐานการเพาะปลูกของเชนคิงชุยโดยตรงและเขาก็นอนนิ่งอยู่บนพื้นราวกับว่าเขาตายไปแล้ว ทุกคนที่อยู่ในนั้นเงียบ ที่นี่คือพารากอน สภาพอากาศนับพันนับร้อยมารวมกัน และพวกเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเก้เซนไลเพียงอย่างเดียว สิบนาทีผ่านไป เฉินชิงสุยกัดฟันแน่นและทนต่อความเจ็บปวดของกระดูกที่แตกกระจายไปทั่วร่างกายของเขา เขาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะประคองร่างกายของเขาด้วยมือทั้งสอง และดูเหมือนว่าเขากำลังจะตายเมื่อใดก็ได้ เขาเศร้าและอนาถมากดวงตาของเขาหรี่ลงเอนตัวพิงกำแพงเพียงลำพัง ไม่ต้องห่วงฉันจะไม่ฆ่าคุณในตอนนี้ เก้เซนไลเดินไปอย่างช้าๆมองเชนคิงชุยจากตำแหน่งที่สูงพร้อมกับเยาะเย้ยบนใบหน้าของเขา สิ่งที่คุณพูดเมื่อกี้ทำให้ผมนึกถึง ทันทีที่เด็กที่โง่เขลาชูลิงเซียวมาถึงจะมีเพื่อนคนหนึ่งบนถนนเยลโล่สปริงฉันจะส่งเขาไปกับคุณเอง ชูหลิงเซียว นี่ก็เป็นนิกายเทอปอเช่นกันสภาพแวดล้อมของบรรพบุรุษผู้เฒ่าชื่อเชนคิงชุยผู้ซึ่งเพิ่งกล่าวถึงคือชูลิงเซียว หรือไม่ ทุกคนเริ่มที่จุดนั้นดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความรังเกียจ จากนั้นใบหน้าของพวกเขาก็ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อไหร่จะครบ ชูหลิงเซียว คนที่อยู่ข้างหน้าคุณคือพารากอน ผู้อยู่ยงคงกระพันในโลก แล้วชูลิงเซียวจะไม่มีใครเทียบได้อย่างไร เขาจะเป็นคู่ต่อสู้ที่แยกตัวออกจากตัวละครทั้งหมดในโลกหรือไม่ เขายากที่จะป้องกันตัวเองเป็นเรื่องยากที่จะบอกว่าเขากล้ามาที่เมืองฉางอานซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่าแก่แห่งนี้เพื่อเข้าร่วมการนัดหมายหรือไม่ คุณยังไว้วางใจให้เขาฆ่าเก้พารากอนหรือไม่ ทุกคนประชดประชัน สำหรับสภาพอากาศที่เกือบจะอยู่ยงคงกระพัน ลูกหลานของครอบครัวที่มั่งคั่งซึ่งอ่อนแออย่างมด ในเวลานี้พวกเขาอดไม่ได้ที่จะกระซิบใส่หน้า ผู้เชี่ยวชาญขั้นสูงสภาพอากาศแบบไหน ซึ่งก็ไม่ต่างจากผายลมในวัยชราที่มีภาวะสมองเสื่อม ผู้เฒ่าผู้เฒ่าตระกูลเจ็ดดาวหลายดวงเยาะเย้ยในใจ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ท็อปเซ็กก็ถูกทำลายเช่นกันดังนั้นกลุ่มคนธรรมดาที่ไม่เข้าใจสถานการณ์โดยรวมจึงเข้ามารับผิดชอบ บรรพบุรุษเก่าแก่ของราชวงศ์เก้าดาวห้าดาวยิ่งดูถูกเชนคิงชุยมากขึ้นไปอีก ยังไงก็ตามคุณเชนคิงชุยการดำรงอยู่ในระดับเดียวกับเราทำไมคุณถึงเพิกเฉยได้ขนาดนี้ชูหลิงเซียวเขากล้ามาลิงเอเกรองที่นั่งอยู่ตรงนั้นไม่ได้แสดงสีหน้าอะไรมากนักแต่เธอก็ถูกพ่นออกมาอย่างเย็นชาเป็นครั้งคราวดูถูกเหยียดหยามมาก ชูหลิงเซียวคุณช่วยฆ่าเก้เซนไลได้หรือไม่มันเป็นเรื่องตลกที่ยิ่งใหญ่ไม่มีตัวตนของสวรรค์สั่นคลอนทำลายแผ่นดินและไม่มองข้ามทุกสิ่งในโลกพารากอนรายชื่อเทพเจ้าของสุพรีม ทำไมเขาถึงฆ่าเก้เซนเย่ได้ดูเหมือนว่าโซระจะมีฐานการเพาะปลูกที่แข็งแกร่งแม้แต่โรงไฟฟ้าบรรพบุรุษเก่าซึ่งอยู่ห่างจากพารากอนเพียงก้าวเดียวก็ไร้ประโยชน์ไม่อย่างนั้นยิ่งอายุมากขึ้นจะยิ่งสับสนดันเข้าไปในขุมนรกหมื่นจาง แต่ณเวลานี้เมืองฉางอานนอกประตูโบราณทางทิศตะวันออกรถคันหรูอีกคันที่ซ่อนท้องฟ้าและปกคลุมโลกมารวมกันที่นี่ทุกคนที่ลงมาก็น่าเกรงขามด้วยลมหายใจของผู้บังคับบัญชาทั่วร่างกายของเขา แต่ทุกคนยืนอยู่ที่นั่นด้วยความเคารพโดยไม่พูดมองดูใครบางคนที่อยู่ข้างหน้าพวกเขาอย่างเงียบๆมันเป็นหิมะที่สวมชุดขาวเป็นเงาที่ไม่ธรรมดาที่โผล่ออกมาจากฝุ่นเมื่อเขาก้าวเข้ามาในเมืองฉางอานมีคนหลายพันคนอยู่ข้างหลังเขา ดวงอาทิตย์อยู่ในดวงจันทร์และทิศตะวันออกมาจากตัวมันเอง ชูหลิงเซียวนี่มันบทที่หกสิบสองในขณะนี้ชูหลิงเซียวไม่ได้สวมชุดคลุมสีขาวสวมชุดสีขาวเหมือนกับเชนจีเอ็กด้วยอารมณ์ที่เต็มไปด้วยฝุ่นบุคคลทั้งตัวดูสง่างามยิ่งขึ้นราวกับนางฟ้า เพิ่งก้าวเข้าสู่เมืองฉางอานได้รับความสนใจจากผู้คนนับไม่ถ้วนโดยเฉพาะกับเพศตรงข้ามใบหน้าที่ดูแพงและน่าเกรงขามนั้นซึ่งคล้ายกับนิสัยที่เหินห่างของธรรมชาติดูเหมือนจะเหยียบย่ำหัวใจของพวกเขาทุกย่างก้าวมันอันตรายเกินไป เขาคือใคร ในตอนนี้ประชาชนทุกคนได้เห็นฉากที่น่าตกใจของราชวงศ์หลวงหลวงและความยิ่งใหญ่ที่เข้าสู่เมืองฉางอาน เมื่อได้เห็นฉากนี้แล้วก็อดไม่ได้ที่จะหันกลับมามองอีกครั้งด้วยความสงสัย หลายพันคน มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่และทุกคนมีอารมณ์ที่ไม่ธรรมดา คุณสามารถเห็นได้อย่างรวดเร็วว่าพวกเขาเป็นผู้มีเกียรติอย่างยิ่งเหนือจินตนาการของคนทั่วไป แน่นอนว่าหลายคนสามารถตัดสินชะตากรรมของผู้คนนับพันในชีวิตได้ แต่พวกเขาทั้งหมดเคารพและไม่กล้าข้ามไป ทุกคนเป็นเหมือนคนรับใช้ตามหลังเด็กหนุ่มชุดขาวมันช่างเหลือเชื่อ มีคนที่มีเกียรติมากจนคำพูดไม่สามารถอธิบายตัวตนได้ เพื่อให้ความสนใจกับระเบียบถนนต่อไป อาคารสูงแห่งแรกที่มายังเมืองฉางอานเพื่อสังเกตที่ชั้นบนสุดของอาคารที่สูงที่สุดได้ปรับมุมมองของกล้องโทรทัศน์อย่างรวดเร็ว เมื่อข้าพเจ้าเห็นใครบางคนที่เขารู้จักท่ามกลางฝูงชน เขาก็ลืมตาขึ้นทันทีใบหน้าของเขาก็ตกตะลึงและโพล่งกับตัวเอง นั่นไม่ใช่ตระกูลหอวู่ยักษ์จินหลิง นั่นคือผู้เฒ่าผู้เฒ่า และตระกูลที่ร่ำรวยและมีอำนาจของจินลิ่ง กี้แฟมิลี่ผู้เฒ่าผู้เฒ่ากี้เฉิงไต่อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ ยิ่งดูยิ่งตกใจยิ่งดูยิ่งกลัวไม่ใช่ราชวงศ์หลวงหลวงที่จะยืนต่อหน้าผู้มีอำนาจเหล่านี้ โอ้พระเจ้า โดยทันที สมาชิกระดับสูงคนแรกของเมืองหลวงโบราณของฉางอาน ดวงตาของเขาเบิกกว้างในทันที และเขาก็ถอนหายใจ หนุ่มชุดขาวคนนี้เป็นใคร ฉันสามารถทำให้ราชวงศ์อิมพีเรียลแคปิตอลเต็มใจที่จะเป็นคนรับใช้และอยู่ข้างหลังเขาได้ ฉันไม่เคยไปที่อาคารที่สูงที่สุดในเมืองฉางอานมาก่อน และฉันไม่เห็นมุมมองที่กว้างขึ้น และฉันไม่กล้าถามเกี่ยวกับตระกูลที่มั่งคั่ง ราชวงศ์อิมพีเรียลซึ่งพวกเขากำลังจะไป และเมื่อเขาขยับวิสัยทัศน์ไปตามเส้นทางนี้ไปยังที่แห่งหนึ่ง รูม่านตาของเขาก็ย่อตัวลงทันที รอ ทิศทางที่พวกเขาไป มันเป็นที่พำนักของราชวงศ์เย่ได้อย่างไร เกิดบ้าอะไรขึ้นที่นี่ ไปที่นั่นต่อไป เมืองฉางอานคุณไม่ต้องการงานใหญ่ที่เขย่าสวรรค์และทำลายแผ่นดินจริงหรือ ในตาระดับสูงสั่นอย่างรุนแรง ไม่สามารถสงบลงได้เป็นเวลานาน คฤหาสน์ราชวงศ์ของยีปอเต็มไปด้วยความสุข ตระกูลขุนนางขนาดยักษ์จำนวนมากตระกูลที่ร่ำรวยและทรงอำนาจต่างฉวยโอกาสอันหาได้ยากนี้และแย่งชิงเพื่อโค้งคำนับและฉลองให้กับราชวงศ์หลวงหลวงที่โต๊ะอาหารข้างหน้าโดยหวังว่าจะได้รับความสัมพันธ์นี้จะเอื้อต่อการพัฒนาในอนาคตของพวกเขาอย่างแน่นอน ส่วนโต๊ะในล็อบบี้นั้น พวกเขายังคงรู้อะไรบางอย่างในใจ ระดับของตัวละครที่ยอดเยี่ยมที่หาที่เปรียบไม่ได้เพื่อให้สามารถพบกับด้านก่อนหน้านี้คือสง่าราศีของสุพรีมคุณจะกล้าขออะไรอีก คุณพูดว่าชูลิงเซียวเขาจะมาไหม เวลาดื่มเพื่อกำลังใจจะได้ยินเสียงคล้ายๆกันเป็นระยะระยะ ยังต้องถามอีกเหรอ ฉันจะไม่มาแน่นอน ไม่ใช่คำถามว่าจะมาหรือไม่แต่ถามว่าคุณกล้ามาไหม พระสังฆราชผู้เฒ่าแห่งราชวงศ์ทั้งเจ็ดดวงซึ่งนั่งอยู่ข้างหน้าได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ในหู ล้วนเป็นท่าทางที่เก่าแก่ที่ได้เห็นโลกด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยบนใบหน้าของพวกเขา ไม่ได้จริงจัง ชูหลิงเซียว ถ้าคุณกล้ามาคุณก็จะมา จะไม่ปรากฏจนถึงขณะนี้ได้อย่างไร ทายาทสายตรงเหล่านั้นปิ้งกันและกันราวกับว่าพวกเขาไม่ได้ยินชื่อชูลิงเซียว พวกเขาเป็นของมกุฎราชกุมารแห่งราชวงศ์อิมพีเรียลที่มีความมั่นใจและมีสไตล์ เห็นได้ชัดว่าทุกคนภาคภูมิใจและพึงพอใจอย่างไม่ต้องสงสัย ดูสงบและสงบ เราทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่สวรรค์เลือกมาจากดินแดนทางเหนือ ในอนาคตเขาจะเข้าครอบครองกิจการของราชวงศ์ ยึดอำนาจของครอบครัวมองข้ามคนธรรมดาในโลกและเหนือกว่าตระกูลที่ร่ำรวยทั้งหมด ชูหลิงเซียว เป็นเพียงชาวบ้านภูเขาที่ว่างเปล่าและทรงพลังเท่านั้น อีกไม่นานฉันจะตาย คนใกล้ตายไม่สมควรทำให้พวกเขาหวาดกลัวอีกต่อไป เย่เฮตูรินไวน์สักแก้วให้เก้เซนไลเป็นการส่วนตัวด้วยน้ำเสียงที่เคารพ เขากระซิบ เก้พารากอนทำไมคุณไม่เคยเห็นเก้แคลนส์มันของคุณมาก่อน ไม่มีอะไรที่พวกเขามาช้าหรือ งานเลี้ยงวันเกิดได้เริ่มขึ้นแล้ว เป็นเหตุผลที่เก้เซนไลบรรพบุรุษเก่าอยู่ที่นี่และไม่มีเหตุผลที่ครอบครัวเก้จะมา อย่างไรก็ตามยังไม่มีใครระมาถึง นี่มันแปลกเกินไปแล้ว ไม่เพียงแต่เย่เฮตูเท่านั้นแต่ยังรวมถึงบรรพบุรุษเก่าแก่ทั้งห้าของราชวงศ์จีอุกซิง Royal Family นั่งอยู่ที่โต๊ะนี้และเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคนเช่นเดียวกับลิงเอเกรองและยุนบุจิงจูและคนใช้ต่างก็แสดงความสงสัย เก้เซนไลได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นพารากอนนับตั้งแต่เขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้มีใบหน้าที่เย่อหยิ่งและเขาก็อายเล็กน้อย อย่างแท้จริง ตระกูลเก้น่าจะมาตั้งนานแล้วทำไมเขาไม่เห็นใครเลย ณ ขณะนี้ คนที่มาที่นี่เพียงลำพังเพื่อแก้แค้นให้กับท็อปเซ็ก แต่ฉันถูกทุบตีจนอาเจียนออกมาร่างกายของฉันพิงอยู่ที่มุมล็อบบี้กำลังจะตายจับเฉินชิงสุยที่หอบหายใจเกินไป บรรพบุรุษอาวุโสของนิกายชั้นนำด้วย ทันใดนั้นเขาก็ลืมตาที่อ่อนแอของเขา เดินผ่านโต๊ะจัดเลี้ยงจำนวนมากไปยังประตูคฤหาสน์ของราชวงศ์เย่พึมพำด้วยเสียงต่ำ มา ในเวลาเดียวกัน ดูเหมือนนะว่าทุกคนจะมีความรู้สึกในใจ ในช่วงเวลาสั้นๆนี้รับรู้สิ่งผิดปกติและมองออกไปนอกประตูโดยปริยาย โดยทันที ทุกคนเบิกตากว้างและใบหน้าเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ ชัยชนะในชุดขาวเหนือหิมะราวกับผงนางฟ้าจากฟากฟ้าตามด้วยผู้คนหลายพันคนก้าวเข้าสู่คฤหาสน์ราชวงศ์ของเย่ หา มีผู้เฒ่าผู้เฒ่าตระกูลขุนนางยักษ์ใหญ่มากมาย ราชสังฆราชผู้เฒ่าแห่งเมืองหลวงของราชวงศ์ และกลุ่มรุ่นน้องนับหมื่นคนและเกิดความโกลาหลขึ้นในขณะนี้ ใบหน้าของทุกคนตกตะลึง ชูหลิงเซียว มา เขากล้ามาจริงๆ ถนนหลักกิโลเมตรที่นำไปสู่ล็อบบี้ของราชวงศ์เย่ ในขณะนี้ ผู้คนนับไม่ถ้วนอดไม่ได้ที่จะยืนขึ้นด้วยใบหน้าที่ตกตะลึง จ้องมองไปที่ภาพเงาสีขาวของเชนจีเอ็กและเดินผ่านมา แค่นั้นเอง เมื่อชูลิงเซียวผ่านไปทีละขั้นเด็กที่ร่ำรวยเหล่านั้นซึ่งมีท่าทีเยาะเย้ยและดูถูกต่อชูลิงเซียวมกุฎราชกุมารที่เป็นของราชวงศ์หลวงหลวง ตอนนั้นเองที่ฉันรู้สึกถึงออร่าที่ขัดขืนของความสง่างามและความสง่างามที่ไม่มีใครเทียบได้ ปล่อยให้พวกเขาสั่นสะท้านและอยู่ในที่ที่พวกเขาอยู่ สมาชิกอาวุโสของราชวงศ์จิ๋วซิง เซียวเหยียนเฟิง ฉินเซียนเทาและบรรพบุรุษเฒ่าสภาพอากาศอีกห้าแห่ง ดูเหลือเชื่อ ลิงเอเกรองก็ตกตะลึงเธอไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วชูลิงเซียวกล้าที่จะนัดหมายจริงๆ ในปีของเขาถ้าฉันเป็นจักรพรรดิอซูเร่ฉันจะเบ่งบานพร้อมกับดอกพีชทำไม เขาไม่กลัวตายเหรอ โอเคดีมากชูหลิงเซียวช่างเป็นอะไร เก้เซนไลอดไม่ได้ที่จะปรบมือและสรรเสริญ และในทันทีน้ำเสียงของเขาก็เย็นชาและรุนแรง ชูลิงเซียวเพียงเพื่อคุณความกล้าหาญฉันเก้เซนไลจะทิ้งศพให้คุณ เฉินชิงสุยที่พิงกำแพงโดยที่เลือดยังคงอยู่ที่มุมปากยิ้มอีกครั้งแต่เขาทั้งมีความสุขและเศร้า เป็นเขาจริงๆ ชายผู้อยู่บนยอดเขาไท่ที่ประทับขนาดใหญ่ของราชวงศ์ยี่ปอ ผู้คนนับไม่ถ้วนต่างนิ่งเงียบแต่หัวใจของพวกเขาสั่นสะท้านเมื่อมองดูเงาที่สวมชุดสีขาว บทที่ หกสิบสาม ทางเดินปูพรมแดงยาวหลายกิโลเมตรที่นำไปสู่ล็อบบี้ของคฤหาสน์ราชวงศ์เย่ ผู้คนนับไม่ถ้วนลุกขึ้นยืนมองด้วยดวงตาเบิกกว้าง ตกใจและมองไปยังชายหนุ่มสวมชุดขาวที่เดินผ่านมา ชูหลิงเซียว เป็นเขาจริงๆ เขากล้ามาจริงๆ ดา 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 บริเวณโดยรอบเงียบสงัดฉันได้ยินเพียงทางเดินยาวพันเมตร เสียงก้าวทีละก้าวบนพรมแดงเงาที่สวมชุดขาวช่างสง่างามแต่หนักแน่นและไม่คงที่ทำให้หัวใจของทุกคนในตอนนี้สั่นสะท้าน แม้แต่ใครในห้องก็ไม่เห็นรูปร่างหน้าตาของเธอ อย่างไรก็ตามพระสังฆราชผู้เฒ่าผู้แก่ของราชวงศ์หลวงใหญ่ทั้งสามแห่งในจินหลิง เช่นเดียวกับยักษ์จินหลิงทั้งหมด สามารถพอใจที่จะตามหลังและม้าจะมองไปข้างหน้า นี่คือชูหลิงเซียวอย่างแน่นอน ช่วงเวลานี้ ไม่ว่าใครก็ตามทุกคนจะรู้สึกถึงภาพลวงตาที่แนบชิดมาก แต่ก็จริงด้วยความตกใจครั้งใหญ่ที่กระทบต่อสายตา พวกเขาไม่เคยคิดเรื่องนี้ ชูหลิงเซียวมาแล้วจริงๆ ในการเผชิญหน้าของพารากอนที่ตอนนี้อยู่ในอันดับต้นๆของรายชื่อเทพเจ้าเก้เซนไลบรรพบุรุษเก่าของเผ่าเก้ซึ่งเป็นราชาแห่งทิศเหนือ เขากล้ามาจริงๆ ทุกคนในคฤหาสน์ราชวงศ์เย่ทั้งหมด ม่านตาของพวกเขาหดตัวอย่างรวดเร็ว และหัวใจของพวกเขาตกตะลึงอย่างมาก พวกเขาจ้องมองที่ขนาดของไข่เมื่อมองดูเงาชุดขาวที่เคลื่อนไหวช้าๆ พวกเขาเพียงรู้สึกคอแข็งฉันอยากคุยแต่ทำไม่ได้ เจ้าหญิงน้อยลิ่งเอเกรองของตระกูลเจียงนานลิ่งด้วยปากเล็กๆของเธอเปิดเล็กน้อยพูดไม่ออกด้วยใบหน้าที่งุนงง แต่แล้วนำรูปลักษณ์อันสูงส่งที่เย็นชาและเฉยเมยก่อนหน้านี้กลับคืนมาพร้อมร่องรอยขององค์การเยาะเย้ยในสายตาของเขา เอาน่าจะให้ทำยังไงละมันยังไม่ตายเหรอ อัญญประกาศคู่ มันเป็นเพียงจุดจบของชีวิตทิ้งศักดิ์ศรีที่ไร้สาระไว้แค่นั้น ในฐานะเจ้าหญิงน้อยของเจียงนานซูเปอร์ลิงแฟมิลี่เธอดีกว่าใครก็ตามที่อยู่ในปัจจุบัน แจ่มใส ชูลิงเซียวไม่มีตัวตนหรือภูมิหลังที่น่าสะพรึงกลัว มันไม่ใช่แม้แต่ขุมพลังของ Supreme Realm ในรายชื่อเทพเจ้า เพราะตราบใดที่คุณได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้อยู่ในอันดับต้นๆของรายชื่อเทพเจ้าเป็นเวลาสามปี คุณสามารถมีอำนาจตรวจสอบรายชื่อเทพเจ้าทั้งห้าสิบองค์พารากอนได้ ก่อนที่นางจะเสด็จขึ้นเหนือ ฉันใช้ชื่ออาณาจักรสูงสุดของเจียงนานลิงแฟมิลี่เพื่อตรวจสอบเป็นเวลานานและไม่มีชื่อชูลิงเซียวอยู่ในนั้น ทุกคนเงียบอยากเห็นกับตาตัวเองว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ในทางกลับกันเก้เซนไลไม่ขยับและนั่งดื่มอีกครั้ง เมื่อมองไปที่ชูลิงเซียวที่เดินไปที่ลานบ้านเขาก็สูดอากาศเย็นๆและดวงตาของเขาก็เย็นชา แต่บางคนก็ไม่สามารถนั่งนิ่งได้อย่างรวดเร็ว เซอร์ไพรส์ก็คือเซอร์ไพรส์ อย่างไรก็ตามวันนี้ชูลิงเซียวต้องตายโอกาสที่ดีแบบนี้ต้องทำได้ดี ท่ามกลางบรรพชนอาวุโสเก้าดาวเล้งหลู่ซวงสตรีเพียงคนเดียวขยับแสงของรูม่านตาทันทีดวงตาของเธอเป็นประกายด้วยความเย็นชา เธอตบโต๊ะและดุ ผู้น้อยที่โง่เขลาฉันเห็นเก้พารากอนและไม่รู้ว่าจะคุกเข่าเพื่อฉันได้อย่างไร เมื่อเห็นเล้งราชวงศ์ลุกขึ้นยืนและด่าทอเซี่ยวยันเฟง คินเซียนเตาและบรรพบุรุษของราชวงศ์เก้าดาวอื่นๆก็ขมวดคิ้วทันทีอดไม่ได้ที่จะสาปแช่งในที่ลับ ผู้หญิงคนนี้มันมีพิษเหมือนแมงป่อง ของดีหายากแบบนี้เธอจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างไร ตระกูลขุนนางผู้มั่งคั่งตระกูลที่มั่งคั่งและมีอำนาจและเจ้าของราชวงศ์อิมพีเรียลแคปิตอลทุกคนต่างก็มีปฏิกิริยาตอบสนองในจุดนั้นด้วยอยากจะตบหน้าตัวเอง ตอนนี้ชูลิงเซียวผ่านไป เราคิดได้ยังไง อย่างไรก็ตามผู้ชายคนนี้ได้ตายไปแล้ว หากปล่อยให้เก้พารากอนมองมาที่เรามากกว่านี้ในอนาคตลมจะไม่พัดมาฝนก็จะตก แน่นอนภายใต้สายตาของทุกคนเสื้อผ้าสีขาวพลิ้วไหวในสายลมชูหลิงเซียวยืนด้วยมือของเขาในลักษณะนี้ยืนอยู่ข้างหน้าอย่างเงียบๆราวกับว่าเขาไม่ได้ยินคำพูดของเล้งหลู่ซวงดวงตาของเขามองดูเธอด้วยซ้ำเขาไม่แม้แต่จะมองเธอ ไม่สามารถช่วยทุกคนได้ ฉันชำเลืองมองกันและกันหัวใจเต็มไปด้วยความสงสัยฉันไม่สามารถเดาได้ว่าชูลิงเซียวจะทำอะไร นี่เป็นการนำกลุ่มบุคคลสำคัญของจินลิ่งและพาเขาไปตายหรือไม่ เมื่อเห็นว่าชูหลิงเซียวกำลังจะตาย ฉันจึงกล้าที่จะเพิกเฉยต่อเธอใบหน้าที่มีเสน่ห์ของเล้งราชวงศ์กลายเป็นเย็นชาในทันที จูเนียร์คุณกำลังติดพันความตาย คนทั้งหมดกลายเป็นภาพติดตาโดยตรง และนิ้วทั้งห้างอเล็กน้อยเหมือนกรงเล็บของนกอินทรีและท่าทางจะบีบคอของชูลิงเซียว แต่ทุกคนกลั้นหายใจและลืมตาขึ้น อยากเห็นฉากที่ไม่ค่อยได้เห็นนี้ แต่ได้ยินเพียงเสียงแผ่วเบาซึ่งกระจายไปทั่วผู้ฟัง หยุดขาเธอ มันเป็นเสียงที่ราบเรียบมาก แต่มันทำให้ทุกคนที่อยู่ในนั้น สายตาของผู้คนต่างตกตะลึง ทำไมต้องเสียขาของเธอ ขาใคร ชูลิงเซียวนี้พูดอะไรไร้สาระ ลิงเสวี่ยอหลงพ่นลมออกมาเบาๆพร้อมกับแสดงสีหน้าเย้ยหยันถึงเวลาแล้วที่เธอยังคงยึดมั่น ดังนั้นเธอจึงเป็นโมฆะที่ลึกซึ้ง ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยคนอื่นจะปล่อยให้คุณตาย อ่า แต่ทุกคนกำลังจะพูดอะไรไร้สาระจู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องออกมาจากหูทำให้ร่างกายสั่นไหวทันที วินาทีถัดมา ฉันเห็นแต่บรรพบุรุษเก่าแก่ของราชวงศ์เก้าดาว ซึ่งอยู่ห่างจากพารากอนเพียงก้าวเดียว ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงเล้งราชวงศ์เกี่ยวกับสภาพอากาศเลือดไหลออกมาจากขาทั้งสองข้าง และกระดูกถูกเปิดเผยและเขาคุกเข่าอยู่ห่างจากชูลิงเซียวไม่ถึงครึ่งเมตรชายคนหนึ่งที่คร่ำครวญด้วยความเจ็บปวด ใบหน้าของเขาซีด อ่า ขาของฉัน ขาของฉัน ในขณะนี้ราวกับคลื่นลูกใหญ่ที่ทำให้ผู้ชมตกใจและหวาดกลัวทุกคน ด้วยความสยดสยองบนใบหน้าของเขา บรรดาราชวงศ์ของเมืองหลวงอิมพีเรียลต่างตกตะลึงยิ่งกว่าเดิม บักบูรอสอผู้เฒ่าในสภาพแวดล้อมเก้าดาวของราชวงศ์ราชวงศ์กำลังเตรียมชมการแสดง แก้วไวน์ที่พวกเขาถืออยู่ในมือตกลงไปบนพื้นและหัก และใบหน้าของพวกเขาก็หมองคล้ำ ลิงเอเกรองก็โง่อยู่พักหนึ่ง สถานการณ์อะไร ผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศที่อยู่ห่างจากรายการพารากอนออฟเดอะก็อดเพียงก้าวเดียวถูกทอดทิ้ง เก้เซนไลยืนขึ้นตรงๆก่อนหน้านี้ไม่มีท่าทีสูงในการควบคุมทุกสิ่งทุกอย่าง รูม่านตาของเขารัดกุมใบหน้าของเขาเคร่งขรึมและเขาจ้องมองไปยังสถานที่ข้างหน้า กล่าวอย่างจริงจัง ใครเป็นพระนาท่านของคุณ ในชั่วพริบตา ทุกคนตระหนักเรื่องนี้ข้างหลังชูลิงเซียวมีภาพเงาเก่าที่มีหน้ากากทองสำริดอยู่บนใบหน้าของเขา มองเห็นเพียงร่างกายเท่านั้นแต่ไม่เห็นรูปลักษณ์ ผู้ชมเงียบ ทุกคนดูราวกับเป็นหุ่นเชิดที่ไร้ชีวิต มีใบหน้าหมองคล้ำมองดูเงาเก่าที่ยืนอยู่ข้างหลัง ชูหลิงเซียวแต่ในใจพวกเขามันเหมือนกับการได้เห็นท้องทะเลที่โหมกระหน่ำในสวรรค์ แขนขานั้นเย็นชาและหัวใจก็เต้นแรง ยังไม่เห็นชัด สภาพอากาศถูกยกเลิก มันเกิดขึ้นในพริบตา นี้ นี่คืออาณาจักรสูงสุด นี่คือขุมพลังของสุพรีมเรียม เบื้องหลังชูลิงเซียวมีอาณาจักรสูงสุดยืนอยู่ รูม่านตาของทุกคนขยายออกครู่หนึ่งและใบหน้าของพวกเขาก็ตกตะลึง ผู้เฒ่าผู้แก่ในเมืองหลวงของราชวงศ์อิมพีเรียลหลายคน เซียวหอยานเฟิง ฉินเซียนเทา บรรพบุรุษผู้เฒ่าผู้แก่ในสภาพอากาศหลายแห่ง และผู้อาวุโสราชวงศ์เก้าดาวทั้งหมดต่างตกตะลึง ลิงเอเกรองยิ่งมึนงงอาณาจักรสูงสุดนี้มาจากไหน ก่อนที่นางจะเสด็จขึ้นเหนือ ตรวจสอบรายชื่อเทพเจ้าทั้งหมดชูลิงเซียวเป็นไปไม่ได้หลังชูลิงเซียวมีโรงไฟฟ้าสุพรีมเรียม นี่คือใคร แน่นอน เมื่อทุกคนตกใจพวกเขาเห็นเงาเก่าแก่ห่างไกลจากอำนาจของสุพรีมเรียมพาวเวอร์เฮาส์ที่โค้งคำนับชูลิงเซียวราวกับเป็นคนรับใช้ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ท่านครับขอเปิดเผยตัวตนได้หรือไม่ ปัง เมื่อได้ยินเช่นนี้ทุกคนดูตกใจและไม่น่าเชื่อเคเจิ้นเย่หัวใจของข้าก็สั่นเทาเล็กน้อย เมื่อชูลิงเซียวพยักหน้าเบาๆ เงาผู้เฒ่าก้าวถอยหลังด้วยความเคารพ หันกลับมาและเผยหน้ากากทองสำริดต่อหน้าทุกคน ผู้เฒ่าพารากอนหลิงอวีซวน เมื่อผู้เฒ่าร่างเก่าปรากฏขึ้นครู่หนึ่ง เมื่อยืนอยู่บนลิ่งเอเกรองร่างผอมเพรียวร่างกายของเธอก็สั่นสะท้านทันที เหมือนกับเห็นความตกใจสุดขีดสุดขีด รูม่านตาของเธอก็หดตัวลงทันที ช่วงเวลานี้คฤหาสน์ราชวงศ์ของเย่ทั้งหมดเงียบ บทที่ หกสิบสี่ พารากอนหลิงอวีซวน เจ็ดคำนี้ เมื่อลมแรงพัดผ่านลมก็แผ่กระจายไปทั่วที่ประทับของราชวงศ์เย่อันเงียบสงบและใหญ่ ตระกูลขุนนางยักษ์ใหญ่ตระกูลที่มั่งคั่งและทรงพลังราชวงศ์อิมพีเรียลแคปิตอลและแม้แต่ราชวงศ์เก้าดาวก็มีผู้คนนับหมื่น ในเวลานี้ทุกคนต่างจ้องมองและหายใจ ไม่กล้าส่งเสียงดัง แม้แต่ผู้บริหารระดับสูงของราชวงศ์จินลิ่งอิมพีเรียลแคปิตอลเช่นเจ้ายงฉาง ซูเอสเอชไอ ปูเวนหยงและบรรดาเศรษฐีจินลิ่งต่างก็ตกใจ พวกเขาไม่ได้คาดหวังแต่อย่างใด ในช่วงเช้าตรู่ ผู้สูงอายุที่สวมหน้ากากทองสำริดที่มาเยี่ยมกระทันหันก็เป็นพารากอนเช่นกัน แน่นอนแต่ก็ยังสำหรับนาย พวกเขาอาจเข้าใจความน่ากลัวของชูลิงเซียวมาก่อนและพวกเขายังตั้งค่าความอดทนทางจิตใจ แต่เมื่อพวกเขาเห็นช่วงเวลาจริงๆ พวกเขาสามารถเข้าใจได้ว่าสิ่งที่เป็นผลกระทบโดยตรงต่อจิตวิญญาณที่แท้จริงคือความตกใจที่หาตัวจับยาก ช่วงเวลานี้ เซียวหอยานเฟิงฉินเซียนเถาและบรรพชนราชวงศ์เก้าดาวอีกหลายคนถึงขนาดคุกเข่าลงกับพื้น ขาของพวกเขายังคงมีเลือดไหลอยู่ในขณะนี้ และเล้งหลู่ซวงซึ่งมีใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวด มีเหงื่อออกเย็นที่หน้าผากเท่านั้น รู้สึกบนหลังของเขาเย็นเยียบอสั่นสะท้านไปทั้งตัว ลิงเอเกรองที่ยืนอยู่ในล็อบบี้มองดูผู้สูงอายุที่อยู่ข้างหน้า แต่ร่างกายของเธอสั่นเทาด้วยความตกใจและจิตใจของเธอก็ว่างเปล่า เพราะคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าไม่ใช่ใครอื่น เป็นตระกูลหลิงของเธอทางตอนใต้ของแม่น้ำแยงซี ซึ่งสามารถกลายเป็นครอบครัวที่ยิ่งใหญ่ของโลกและมองข้ามมรดกที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ยังคงเป็นปู่ย่าตายายของเธอลิงเอเกรอง ลิง family บรรพบุรุษเก่า พารากอน ลิงยุกวน ได้นาบัดนี้ เธอเจ้าหญิงน้อยตระกูลเจียงนานลิ่งต้องการถามปู่ของลิ่งยุกวนต่อหน้าเธอว่าทำไมคุณถึงมาที่นี่ แต่ฉันไม่รู้ว่าทำไม เมื่อคุณเห็นเงาที่สวมชุดขาวยืนอยู่ข้างหน้าคุณด้วยมือด้านลบหยิ่งผยองราวกับหิมะ เธออดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านในใจ และดวงตาที่สวยงามของเธอก็อยู่ในภวังค์ดูเหมือนจะเป็นสถานะอันสูงส่งของเจ้าหญิงน้อยตระกูลเจียงนานลิ่ง ทั้งหมดในขณะนี้ ภายใต้ภาพเงานี้ไม่มีอะไรเลยฟองสบู่หน้าหัวเราะเธอจึงไม่กล้าที่จะพูดอีกต่อไป คนรับใช้เก่าที่ยืนอยู่ข้างหลังหยุนบูตกใจและยิ้มอย่างขมขื่นด้วยความละอายในใจ การละครั้งหนึ่ง เขาตกใจมากที่อ้างว่าเขามีชีวิตอยู่ในฐานะผู้อาวุโสเกือบร้อยปี และเขาได้เห็นโลกที่ยิ่งใหญ่มากมายในชีวิตของเขา นอกจากนี้ยังเป็นสจวตอาวุโสของเจียงนานลิ่ง family ที่ยืนยันโดยตรงว่าชูลิงเซียวเป็นลูกหลานที่หยิ่งผยองและหยิ่งผยองแม้ว่าเขาจะมีความแข็งแกร่งเกือบจะอยู่ยงคงกระพัน แต่ก็ถูกลิขิตให้จบลงด้วยโศกนาฏกรรม ใช้ได้ในขณะนี้ ครอบครัวเจียงนานลิ่งของเขานั้นไม่มีใครเทียบได้ในโลกและเป็นบรรพบุรุษเก่าที่ได้รับการจัดอันดับในพารากอนของพระเจ้ามาเกือบร้อยปี ต่อหน้าชูหลิงเซียว เหมือนคนใช้ให้เกียรติ มันเป็นไปไม่ได้ หัวใจของเก้เซนไลสั่นไหวเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นตำแหน่งสูงสุด ภูมิใจในภาคเหนือและได้เห็นทุกสิ่งที่มีอิทธิพลเหนือเขา เขารู้สึกเคร่งขรึมมากกว่าที่เคย เป็นไปได้ยังไงเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ เขาจะสอบสวนให้ชัดเจนในเช้าวันพรุ่งนี้ ชูหลิงเซียวไม่มีพื้นฐานตัวตนเลย มันไม่ได้มาจากสายตรงของตระกูลเจียงนันซูเปอร์และไม่ใช่ลูกศิษย์ของพารากอน ลิ่งยูกวนจะระเบิดได้อย่างไรโดยไม่มีเหตุผล เขาต้องการถามหลิงเสวี่ยหลง แต่พบว่าอีกฝ่ายลืมตาและอยู่กับที่แล้ว มีเพียงผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่ทนต่อความตกใจในใจของฉันและพูดอย่างเคร่งขรึม วันนี้เป็นวันระหว่างเรากับชูหลิงเซียว ไม่เกี่ยวอะไรกับคนอื่นหลิงพารากอนเจ้าหมายความว่าอย่างไร แน่นอนว่ายืนอยู่ตรงหน้าลิ่งยุกวนซึ่งนั่งยองๆเล็กน้อยด้วยใบหน้าเก่าของเขามองเก้เซนไลด้วยรอยยิ้มโดยไม่ต้องพูด สิ่งนี้ช่วยไม่ได้เก้เซนไลหัวใจของเขาจมลงเล็กน้อยด้วยน้ำเสียงเย็นชาและพูดต่อสำหรับรุ่นน้องที่ไม่มีพื้นฐาน คุ้มใหม่จากตระกูลหลิงทางใต้ของแม่น้ำแยงซีไปทางเหนือเข้ามาแทรกแซง เขาได้คิดออก ไม่มีอาณาจักรสูงสุดในรายชื่อเทพเจ้าที่สูงกว่าเขาเพียงแห่งเดียว เขายังเป็นพารากอน ทุกวันนี้ลิ่งยุกวนซึ่งทั้งเก่าและเก่าไม่ได้ก้าวหน้าในร้อยปี เมื่อเทียบกับร่างกายที่อ่อนวัยและแข็งแรงแล้ว ไม่จำเป็นว่าใครจะชนะก็ชนะ ทางเหนือทั้งหมด จนถึงราชวงศ์จีอุกซิง Imperial Capital Royal Family จนถึงชนชั้นที่ร่ำรวยเล็กน้อยมีผู้คนนับหมื่นเฝ้าดูอยู่รอบๆ ถ้าเขาเกษียณในวันนี้เขาจะบอกคุณว่าเขาจะดูแลฮีโร่ชาวเหนือในอนาคตอย่างไร ชูหลิงเซียว วันนี้จะตาย แต่ในขณะที่เขากำลังเตรียมจะพูดอีกครั้ง เสียงแผ่วเบาดังมาจากหูของเขาอีกครั้ง คุณถอยกลับ ช่วงเวลาถัดไป ภายใต้การจ้องมองอย่างคาดไม่ถึงของทุกคนในกลุ่มผู้ชมที่สั่นไหวและคาดไม่ถึง บรรพบุรุษเก่าของตระกูลเจียงนันลิ่ง ลิ่งยุกวนซึ่งเป็นบุคคลชั้นนำของพารากอนได้โค้งคำนับอีกครั้งและเกษียณอายุ เหมือนกับคนรับใช้ที่สามารถออกคำสั่งได้ตามต้องการด้วยใบหน้าที่เคารพนับถือ และยืนอยู่ข้างหลังชูลิงเซียว ถ้าไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง ฉันสบตาพวกเขาฉันไม่อยากเชื่อเลยทั้งหมดนี้เป็นความจริง ณ ขณะนี้ ในที่สุดลิ่งเอเกรองก็ฟื้นคืนชีพอย่างช้าๆ เธอแค่อยากจะพูดแต่เธอเห็นคุณปู่ของบรรพบุรุษกำลังเดินเข้ามาหาเธอ ขมวดคิ้วและส่ายหัวทำท่าทางจะไม่พูด สิ่งนี้ช่วยไม่ได้ มันทำให้เธอสับสนอีกครั้ง ทำไม บรรพบุรุษปู่ทำไมบนดินนี้ ชูหลิงเซียว สำหรับคุณคุณเป็นแค่รุ่นน้องในสภาพอากาศ และคุณไม่มีตัวตนที่น่าสะพรึงกลัว ทำไมคุณยังคงทำซ้ำๆแล้วซ้ำอีกด้วยความเคารพอย่างน่าเกรงขาม เธออยากจะถามจริงๆ แต่เมื่อเห็นบรรพบุรุษของลิ่งยุกวนด้วยสีหน้ากังวลใจเพราะกลัวว่าเธอจะมองหาบางสิ่งโดยไม่มีเหตุผลและตื่นตระหนกราวกับภัยพิบัติ เธอต้องกลั้นไว้ เสื้อคลุมสีขาวสง่างามราวกับอมตะยืนอยู่ต่อหน้าทุกคนด้วยมือของเขา ในขณะนี้กลายเป็นจุดสนใจของผู้ชมก็มีเสียงสบายๆออกมาจากปากล่องลอยไปทั่วทุกมุมของคฤหาสน์ราชวงศ์เย่ ฉันทำได้ให้โอกาสคุณสักครั้งในการยิง ฮะ ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมาทุกคนในห้องก็ตกตะลึง ชูหลิงเซียวนี่มันเพื่ออะไร เขาบ้าหรือเปล่า นี่จะต่อสู้กับพารากอนเก้เซนไลผู้มาใหม่ในรายการสุดยอดเทพเจ้าด้วยตัวเขาเองหรือไม่ ลิงเอเกรองก็ตกตะลึงเช่นกัน ด้วยฐานการเพาะปลูกสภาพอากาศของคุณเอง คุณต้องแข่งขันกับเก้เซนไลมันประเมินค่าความสามารถของตัวเองสูงเกินไปหรือเปล่า เจ้าหนูเจ้ากล้าดูถูกข้าหรือ เมื่อได้ยินเช่นนี้ความโกรธของเก้เซนไลก็ผุดขึ้นราวกับคลื่นยักษ์สึนามิ กวาดล้างผู้ชมด้วยท่าทางที่น่าเกรงขามต่อหน้าเขา โต๊ะใหญ่ที่มีคนร้อยคนถูกทำลายลงโดยตรง โต๊ะของผู้คนตื่นตระหนกทันทีถอยห่างออกไป นั่นคือเซี่ยวยานเฟง คินเซียนเตาและบรรพบุรุษเก่าของราชวงศ์เก้าดาวคนอื่นๆทุกคนดูหวาดกลัวและถอยกลับไปสองสามก้าว พวกเขามองไปที่ชูลิงเซียวซึ่งยังคงยืนอยู่ตรงนั้นนิ่งเฉยและดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยการเสียดสี ในฐานะรุ่นน้องคุณกล้าอวดอ้างอย่างไร้ยางอายและต้องการต่อสู้กับเก้เซนไลซึ่งตอนนี้คือพารากอน แม้แต่พวกเราที่มีชีวิตอยู่ในสภาพอากาศเก่าสองร้อยปีก็ไม่กล้าทำเช่นนี้ นี่คือการติดพันความตายอย่างไม่ต้องสงสัย ปัง ทันทีที่เก้เซนไลเคลื่อนไหวท่าทางที่สง่างามของเขาก็พุ่งสูงขึ้น และเขาก็พลิกล็อบบี้ราชวงศ์ของเย่และหลังคาทั้งหมดด้วยกระเบื้องสีน้ำเงิน บูม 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 คานหลายสิบต้นที่สร้างขึ้นจากต้นไม้อายุกว่าร้อยปีล้มลงทั้งหมด พลังของอาณาจักรสูงสุดที่ข่มขู่คอเต้ราวกับพายุทอร์นาโดระดับแปดพัดฝุ่นจำนวนมากออกไปและโต๊ะจัดเลี้ยงทั้งหมดภายในรัศมีหนึ่งร้อยเมตรก็แตกเป็นเสียงซึ่งทำให้ทุกคนตกใจในทันที สยองขวัญ พารากอน น่ากลัวเกินไป ฉันยังไม่ได้ถ่ายเลยมันมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวอยู่แล้ว ถ้าโดนคนจะไม่เหมือนขนที่ตกลงไปในลาวาร้อนและจะกลายเป็นเถ้าถ่านทันที ช่วงเวลาถัดไป บูม มือขวาของเก้เซนไลเป็นมีดเช่นเดียวกับในระหว่างนั้นคุณสามารถเห็นเบลกกี้ที่น่าสะพรึงกลัวกระพริบรวบรวมพลังของอาณาจักรสูงสุดไปทั่วร่างกาย และเคลื่อนไปทางชูลิงเซียวไหลก็ถูกตัด ปัง โดยมีเขาเป็นศูนย์กลางพื้นดินทั้งหมดแตกแยกและเขาอยู่ตรงระยะสามเมตร ทุกคนจ้องมองดูทั้งหมดนี้ แน่นอนใบหน้าของเก้เซนไลตกตะลึงในทันทีรูม่านตาของเขาหดตัวลงอย่างรวดเร็ว และเขาไม่อยากเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้าเขา เขาฝึกฝนวิชาดาบเป็นเวลาสองร้อยปี ตอนนี้พารากอนได้มาถึงจุดสูงสุดของรายชื่อเทพเจ้าแล้ว มันได้มาถึงอาณาจักรอันน่าสะพรึงกลัวของเพอร์ซันและเบลดในระดับภูเขาสูงหนึ่งร้อยเมตรก็เพียงพอแล้วแต่ในเวลานี้เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับชูลิงเซียว มันเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย ฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่วและทุกคนรอบตัวมองไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น รอจนฝุ่นจาง ทุกคนตกตะลึงและตกใจ เงาคล้ายหิมะที่สวมชุดขาวนั้นยังคงเฉยเมย ยังคงยืนต่อหน้าเธอด้วยมือของเธอที่กดลง อย่าบอกว่าเป็นคนทั้งหมด ดูเหมือนนะว่าแม้ชุดขาวจะไม่กระพือปีกต่อหน้าพลังที่สามารถพลิกตึกสูงได้ ช่วงเวลานี้เกิดความเงียบขึ้นดวงตาของทุกคนเบิกกว้างและตกตะลึง หลิงเสวี่ยอหลงสูดอากาศเย็นโดยตรง มีเพียงความรู้สึกว่าร่างกายกำลังสั่นเทา นี่คือความแข็งแกร่งทั้งหมดของคุณ มีเพียงเสียงแผ่วเบาจากปากของเงาชุดขาวที่แผ่กระจายไปทั่วอาณาจักรราชวงศ์ของเย่ ถ้าไม่ฉันทำได้ให้โอกาสคุณอีกครั้ง